สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เรามาถึงจุดหมายปลายทางนะครับของค่ำคืนนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมที่ ต้นแก้วรีสอร์ทนะครับ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเรามารีวิวบ้านพักของเรานะครับเมื่อมาถึงเราก็จะ รีวิวนะครับ เรามาพักครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับก็มีความประทับใจนะครับหลายๆอย่างของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ บ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้านบัวสวรรค์ครับ นะเรามารอบนี้เราได้บ้านบัวสวรรค์ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับมีที่จอดรถนะครับประทับใจตรงที่ว่ามีที่จอดรถติดกับที่พักเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ บ้านหลังกระทัดรัดไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับก็2คนพอดีพอดีเดี๋ยวเราไปรีวิวด้านในห้องพักของเราก่อนนะครับ ก็เดินขึ้นมาครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะมีระเบียงด้านหน้านะครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะนะครับ อันนี้ก็จะมีระเบียงอีกด้านหนึ่งนะครับมีดอกไม้สวย
ที่พักสะอาดสะอ้านมากค่ะ
ๆใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับไปรีวิวด้านใน เปิดประตูมาก็จะมีกุญแจ ขอบคุณที่ไม่สูบบุหรี่ในพื้นที่ห้ามสูบตามกฎหมาย โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเข้าไปด้านในแล้วครับรีวิว กันแบบสดๆเลย นะครับ ข้างในจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็จะมีโซฟานะครับ
มีโซฟาโซฟาแบบว่านอนได้ค่ะ
โซฟาเราสามารถนอนได้เลย
ก็เนี่ยข้างล่างอะค่ะปรับเป็น
อ๋อในลองดูอ๋อนี่ไงเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะเพราะว่าเขาอยู่ใน option อยู่แล้ว
เดี๋ยวมัน ค่ะ ใช่ดีมากเลยค่ะ
โอเคโอเค
แล้วปรับเป็นเตียงได้เลยเตียงนอน
ใช่ค่ะแล้วก็เตียงก็โอเคนอน2คนได้ขนาดใหญ่
มีทีวีตู้เย็นพี่พีดู มีดูวิวข้างบน
ครับ
สวย
สะอาดครับ
ทีวีก็จะเป็นจอ LCD อย่างใหญ่เลยนะคะ มี Wi-Fi มี Wi-Fi พร้อมนะคะ
ทีวีใหญ่
มีทีวี มีตู้เย็น
Wi-Fi
มีน้ำดื่มบริการ มีเครื่องทำ
อันนี้เป็นน้ำดื่ม
น้ำร้อน ค่ะ
มีเครื่องมีกาน้ำร้อนนะครับท่านผู้ชม
ใช่ บริการให้ มีชั้นวาง
มีตู้เย็นเราดูตู้เย็นเรามีอะไรยัง
ยังค่ะ
โอเคยังไม่ได้เสียบเนาะ
ค่ะ มีโต๊ะวาง
มีทีวี โต๊ะวางของนะครับ
มีรองเท้าให้ใส่ด้วยนะคะ
รองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ
ใช่รองเท้าให้เปลี่ยนในบ้าน
ไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำครับ นี่เรามาอยู่ที่ต้นแก้วรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกแคมป์สนนะตัวนี้นะ
ใช่ค่ะมีไดร์เป่าผมไว้ให้บริการด้วย
อ๋อนี่มีไดร์เป่าผมด้วย
มีกระจกค่ะ
บางที่เราไปไม่ค่อยจะมี
ใช่ครูพีค่ะนี่มีกระจกสอง
กระจกส่องดูความสวย
ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านค่ะมีโซนเปียกโซนแห้งแยกชัดเจนค่ะครูพีเดี๋ยวเข้าไปดูได้ มีม่านด้วย
อ๋อนี่เขาจะแยกห้องน้ำใหญ่นะ
ใช่ตู้แบบนี้ชอบค่ะครูพีหันมาคือเป็นเหมือนชั้นก็คือบางที่อะตู้จะเหม็นอับเนาะอันเนี้ยมันจะไม่
เป็นโปร่ง
ใช่ดีค่ะ เห็นไหมคะ
ดูข้างในห้องน้ำนะครับ เปิดไฟตรงไหนเอ่ย ขอแสงหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้ว ตัวนี้เราชอบ ความพิเศษของห้องน้ำเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบห้องน้ำแบบกว้างๆใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะต้องมี ส่วนแยกของการอาบน้ำ นะครับจะได้ไม่เปียกนะครับเราไปบางที่เนี่ยก็คือห้องน้ำเล็กนิดเดียวนะครับแต่ตรงนี้เราประทับใจตรงห้องน้ำเราชอบ ฝักบัวก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าง นะครับมีสบู่ให้มีแก้วนะครับมีแก้ว นะครับมีถังขยะ โอเค เตียงนอน
ผ้าเช็ดตัวนี่ก็ชอบค่ะผ้าเช็ดตัวเพราะว่า
เย็ดตัว
เป็นสองผืนแบบซับน้ำอย่างดีเลยค่ะ
สองผืน โอเค
แล้วก็มีตกแต่งเพราะไปบางที่มันขาวล้วนเลยเนาะอันนี้มี ตกแต่งเนี่ยสวยค่ะ
โอเคครับ หมอนให้ แล้วก็มีภาพโอ้ภาพสวยงามมากเลยครับ ตอนนี้มารีวิวในห้องนะห้องพักตรงนี้ชื่ออะไรนะบัวสวรรค์เนาะห้องนี้นะครับ ห้องบัวสวรรค์ ก็จะมีหลายหลังนะครับเมื่อสักครู่คุยกับน้องที่ดูแล ซึ่ง เจ้าของรีสอร์ทครับชื่ออาจารย์เอกนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ท่านเป็น ศึกษานิเทศ มีแอร์โอเคครับมีทีวี โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นรีวิวด้านในห้องนะครับ ท่านผู้ชมก็ ทักเข้ามาได้นะครับที่จะพักต้องจองนะครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่จองนี่ก็คือเต็มตลอดครับ ที่ต้นแก้วรีสอร์ท แคมป์สนนะครับเขาค้อเพชรบูรณ์ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ จะมาดูบรรยากาศนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกับ สี่แยกเนาะแยกแคมป์สน เดินขึ้นไปนิดเดียวก็ถึงตลาดนัดแล้วครับตรงหน้าวัดนะครับ อาหารก็มีสั่งบริการนะครับมีทุกอย่าง ในส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องพัก เป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับ ด้านในก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับบ้านขนาดเดียวกัน นะครับที่ก็จะสูงแล้วก็ไล่ระดับลงมานะครับ แล้วก็จะเป็นที่ต่ำลงไปโน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินรีวิวนะครับอีกสักครู่นะครับใน EP นี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวห้องพักนะครับให้กับท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก นะครับท่านที่ จะมาเที่ยวเขาค้อครับสำหรับ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาเพิ่งมาถึงนะครับเดินทางมาเหนื่อยเดี๋ยวขออนุญาตเอนหลังสักครู่หนึ่งแล้วก็จะไปรีวิว รอบๆบรรยากาศนะครับช่วงเย็นก็จะสั่งอาหารมาทานนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับ EP นี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ